ด้านสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง จัดกิจกรรมสร้างความสุข ส่งเสริมความคิดสร้างสรรค์ให้กับเยาวชนเนื่องในวันเด็กแห่งชาติ
นายธีรพงษ์ วงศ์ศิววิลาส ปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่า สำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี ร่วมกับหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชน จัดงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2567 เพื่อสร้างความสุขความประทับใจให้แก่เด็กๆมาร่วมงาน เพื่อแสดงเจตนารมณ์ของนายกรัฐมนตรีที่มอบคำขวัญวันเด็ก 2567 ไว้ว่า มองโลกกว้าง คิดสร้างสรรค์ เคารพความแตกต่าง ร่วมกันสร้างประชาธิปไตยสำหรับกิจกรรมในปีนี้ สำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดบูธกิจกรรมบริเวณหน้าตึกสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกา 30 นาที โดยมีกิจกรรมอาทินิทรรศการธงไตรรงค์ นิทรรศการข้อมูลข่าวสารของราชการ นิทรรศการภัยของฝุ่น โดยสาธิตการประกอบกล่องฝุ่น กิจกรรมในเต็นท์กิจกรรมเช่น เตะบอลเข้าประตู ยิงปืนกระสุนยาง เกมปาเป้าลูกโป่ง การละเล่นไทย การขับขี่ปลอดภัยโดยจำลองสนามขับขี่ ระบายสีตุ๊กตาปูนปลาสเตอร์ แจกต้นกล้ากล้วยไม้ ตักไข่พาโชค และการแจกอาหารและขนมต่างๆ ส่วนกิจกรรมบนเวทีเช่น การตอบปัญหาชิงรางวัล ร่วมเล่นเกมต่างลุ้นรางวัล กิจกรรมเต้นกระจาย เป็นต้น จึงขอเชิญชวนเด็กๆ และผู้ปกครองเข้าร่วมกิจกรรมแห่งความสุข โดยขอความร่วมมือให้ปฏิบัติตามมาตรการและแนวทางด้านสาธารณสุขอย่างเคร่งครัด เพื่อควบคุมและป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 และไข้หวัดใหญ่ วาสนาตระเกตรายงาน